If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity? Why are you my clarity? Why are you my clarity?
อ๋อที่นี่ที่ไหน มันช่างมืดมัวนะ ข้าออกไปจากที่นี่ใช่ไหม เดี๋ยวนี่กล่องอะไร ว้าว มันช่างอลังการยิ่งนะโอ้ยขนลุกจ้าสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมครับนาย MrMercer ก็อยู่กับเครมอะไรไม่รู้นะจำชื่อบ่ได้นี่ โอ้โหสุดยอดครับเกมนี้เขา ผมไปหาโหลดมาก็กว่าจะเจอเนี่ยยากลำบากแค่ไหน รู้ปะอีแหลกยังไงต้องขอโทษ แหลกยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนี่เปิดไฟโถไม่กลัวแล้ว I have something like that ยังมีตัวอะไรมานะจ๊ะ อุ้ยเหี้ย โอ้ ทางออกอยู่ตรงไหนอะนะผมก็ไม่เคยเล่นด้วย เป็น puzzle เหรอ puzzle หรือ horror ไม่รู้ว่ะ วิ่งได้นะโดยการกด shift ดิวจะไม่ยุ่ง I have โอ้โหขนลุกจ้ะ นะครับผมก็ นะ การที่เราจะอยู่ในเกมแบบนี้ได้มันก็ไม่ใช่เรื่อง ง่ายเลยนะ โอ้โหเรื่องยากมากครับที่ผมจะมาอยู่ในเกมพวก Horror ได้เนี่ย สุดยอดแต่มันอยากแคสเนี่ย โอ้ my god I have something like that แปลว่าอะไรกูก็ไม่รู้กูพูดตามเข้ามาโอ้โหทางตัน เอ๊ะ โอ้ย ไม่เอาดิวจะไม่ไปทางนี้ ทางนี้มันเชื่อมต่อกับตรงไหนอะ เร็วจะไม่ไป สุดยอดค่ะณจุดนี้นะครับผม MrMercer สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง นะเรายังใส่หูฟังด้วย เยี่ยมค่ะ I have something เลยอย่างงี้ โอ้ยเฮ้ยประตู ตรงความยุติธรรม มันช่างเจอจ้าซะเหลือเกินนะเนี่ย ตอนนี้ฉันไม่รู้แล้วฉันอยู่ที่ไหน ว้าว ฉันเจอเทียนแล้วนะ สุดยอดมากเลยนะ พวกนายคิดเหมือนฉันหรือเปล่าฮะ ใช่ ใช่ โอเคครับ เสียงหลงเลยเมื่อกี้นะ เสียงหลงก็โอเค ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้แหละ แม่งกลัวจริงๆว่ะ ไม่กล้าเล่นนะ สำหรับใครที่อยาก โอ้ยขนลุกแม่ง ใจเต้นเนี่ย แล้วผมก็ส่วนใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่คลิปมันสั้นหรือว่าอะไรไปมากเพราะผมกลัวจริง โอ้โห เสียงหลงเลยอ่ะ นะในคลิปนี้ขอลาเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่รู้จะเป็นเกมอะไรก็ติดตามกันแล้วกันนะ ช่วงนี้ก็หายดีแล้ว เยี่ยม แต่ว่ามีน้ำมูกหน่อย ก็โอเค ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บาย